Are you ready? 3, 2, 1 go. เธอบึ้มอย่างกับบาตูก้าคุณไปดันเอ็กกว่าแม่
Hi สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Wavefy Nature นะคะ คือว่าเวฟอะ ได้สั่งของไป ตั้งแต่เทอมที่แล้วอะเทอมที่แล้วเลยของเทอมที่แล้วเลย ใช่ตอนที่มันช่วงดังอยู่ใน TikTok อะ คือแบบมันดังมากแล้วเวฟก็สั่งไปแต่เวฟไม่ได้ใช้นะ สั่งมาแล้วก็ลืมจ่ายตังค์แล้วนะ สั่งมาแล้วก็ลืม เราลืมเอ้ยเราสั่งอะไรเราลืมแล้วแบบ ว่าจะมาใช้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ดีหรือเปล่าเราต้อง มาทำให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกในการ อัดคลิปของเว็บลง YouTube นะคะ ในการอัพ YouTube ใหม่เนาะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะมาร์คไอติมนะคะ ที่เว็บสั่งมาตั้งแต่ ปีที่แล้วนะคะ 2020 เนาะเว็บสั่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ใช้แต่มันก็ยังไม่หมดอายุเนาะ หมดอายุ 2023 นะคะ เราก็จะมาใช้ครึ่งหน้า ข้างนี้นะคะ ว่าจะเป็นยังไง เรามาดูกัน มาลบเครื่องสำอางกันเลยค่ะ เว็บเห็นจากคลิปเมื่อกี้อ่ะเขาบอกว่าสิ่งสกปรกมันจะหลุดออกมา เราจะมาเช็คเครื่องสำอางกันนะคะ แต่คิ้วเราไม่ลบนะคะว่า อายคนดูนะคะว่าเราไม่มีคิ้ว โอเคค่ะ เราจะลบเครื่องสำอางแล้วนะคะทุกคน หน้าจะพังไหมอะแค่นี้หน้าก็พังพออยู่แล้วอะมีสิวเยอะอยู่แล้ว เราจะลบเครื่องสำอางด้วยนี่นะคะ กันเย่ ครึ่งหน้านะคะทุกคน แบบนี้เลย <laughs> ดูกันนะคะ นี่ไม่อยากลบสีตาตัวเองเลยจำสีตาไม่ได้ว่าใส่อะไรไปบ้าง ทุกคนจะเห็นไหมหน้าอันสดใสของเวฟนะคะ แบบ สดใสมาก เราจะใช้ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งของครึ่งเนาะ ว้ายสีตา ไม่ลบสีตานะคะ เราจะไม่ลบสีตาด้านบนของเราเนาะ อ่ะดูทุกคนดู ว้าย ครึ่งหนึ่งนะคะ อุ๊ย สิวขึ้น ทุกคนสิวเว็บขึ้น มันก็ขึ้นอยู่แล้วปะก็ นี่นะคะ หน้าแต่งกับไม่แต่งก็เหมือนกันแหละเพราะมันมีสิวเหมือนกัน ร้อนมากเลยขอเปิดพัดลมก่อนนะคะ มาค่ะ มาใช้มาร์กกัน ดูสิ แกะแล้วนะคะ แกะใหม่เลยค่ะดู เขาบอกว่า ให้มาร์ก 15-20 นาทีเดี๋ยวเราจะมาจับเวลากันนะคะ ทุกคนไม่ได้ลืมดูความแตกต่างเลย เดี๋ยวค่อยย้อนกลับต้นคลิปก็ได้ โอเคนะคะนี่นะคะ ทุกคนมันเป็นน้ำเหลวๆเลยอะ ทำไงอะ มันจะใช้ดีไหมเนี่ย เสียอ้าวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคิ้วฉันจะไม่หายใช่ไหม คิ้วก็ยิ่งเขียนยากๆอยู่ทุกคนครึ่งหน้านี้นะคะจับเวลานะคะ20 นาที นะคะช่วยกันจับเวลาให้เว็บด้วยนะคะ20 นาทีจับเวลาค่ะ น่าจะไม่พังใช่ไหมเนี่ย <coughs> จับเวลาไป20 นาทีค่ะ หน้าของเราจะไม่พังใช่ไหม โอ้ตายแล้วนะคะ เฮ้ยเปลี่ยนไฟเปลี่ยนไฟเปลี่ยนสีไฟ ทุกคนคะเดี๋ยวเว็บขอไปเล่นโทรศัพท์เราก่อนเนาะเว็บใช้กล้องโทรศัพท์เล่นนะคะ ในการถ่ายนะ จะจับเวลาไป20 นาทีมา ครบ20 นาทีแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็จะมาเช็ดหน้าให้ดูเนาะ ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีสิ่งสกปรกอุ๊ย มันกัดเครื่องสำอางออกทุกคน ผมคิดว่าถ้ามันไม่ดีเว็บจะทิ้งนะ เฮ้ยทุกคนไม่เอาเครื่องสำอางออกด้วยอ่ะ ดูดิ เฮ้ยทุกคนไม่เอาเครื่องสำอางออกค่ะขนาดเราลบเครื่องสำอางแล้วเนี่ยว้ายตื่นเต้นมากเลยดูสิมันเอาเครื่องสำอางออกเยอะมากว้าย ทุกคน โอเคนะคะมันก็ใช้ดีอ่ะ ดีว่ะก็คิดว่าจะใช้ไม่ดีแล้วก็จะทิ้งเลยนะคะ ซื้อมาไม่เสียดายเงินหรอกเล่นเสียดายเงิน ดูสิอุ้ย เนี่ยค่ะ คือแล้วก็ ดูน่าจะเหมือนขาวขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ขอแต่งหน้าไปรับของแป๊บหนึ่งนะ ของจะมา ของจะมาแล้วเราต้องแต่งหน้าก่อน หน้ามันไม่เหมือนกัน แต่เขาจะแบบ ของจะมาแล้วทุกคนของจะมาแล้ว ขอแต่งหน้าก่อน พอได้ยัง แค่นี้แหละ พอแล้ว ปัดแก้มสักเล็กน้อย ถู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  เราจะให้แก้มเราเหมือนเดิมนะคะ สีตาเหมือนเดิม โอเค เดิมแล้ว ก็ขอจบคลิปในการเพียงเท่านี้นะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะมาร์ค Ice cream เนาะ ต่างคนก็บางคนเขาก็รู้กันหมดแล้วทำไมเราต้องมาบอกอ่ะ ก็เลยไว้จะขึ้นไว้ให้นะคะ บ๊ายบาย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เบฟฟี่นะคะ บ๊ายบายค่ะ